นี่น่าจะเป็นผู้หญิงคนแรกที่มา test clan ครับและทุกคนคิดว่าผู้หญิงหรือผู้ชายใครจะเล่นเก่งกว่ากัน ลองแชร์ความคิดมาได้นะครับใต้คอมเมนต์แต่สำหรับแอดก็ไม่น่าเกี่ยวที่เพศที่วัยถ้าใครตั้งใจเล่น Free Fire จริงๆก็น่าจะตึงได้หมดแหละครับและมีใครเคย1-1กับผู้หญิงไหมครับลองสารภาพมาหน่อยว่าแพ้หรือชนะครับเอาจริงๆแอดก็เคย1-1กับผู้หญิงนะครับแต่ก็ไม่เคยชนะเลยก็ไม่รู้ทำไมแอดอาจจะทน damage ไม่ไหวแหละครับแต่เอาจริงๆแอดก็ไม่ค่อยได้เห็นผู้หญิงเล่นเกมสักเท่าไหร่จนกระทั่งแอดมา test clan นี่แหละครับก็ได้เจอผู้เล่นหลาย step ทุกเพศทุกวัยเลยจริงๆแต่ก็มีหลายคนสงสัยอยากจะเข้า clan อยากจะมา test ก็ไม่รู้จะ test ยังไงเอาเป็นว่าใครที่จะมา test ถ้าเห็นโปรไฟล์พี่ขึ้นสีแดงแปลว่าพี่ live stream test clan อยู่นะครับแต่ถ้าไม่เห็นพี่ stream ก็กดติดตามหนึ่งทีก็ไปดูที่สังเขปว่าพี่ไลฟ์ตอนกี่โมงนะครับแต่ถ้าใครอยากมาทักทายพี่ต้น stream ก็มาเจอกันได้ทุกเช้านะครับแต่ถ้าใครน่ารักก็ฝากกดดีด้วย